สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Joyous TV นะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่น All Star Tower X เอ้ย All Star Tower Defense X นะครับผม EP ที่ 17 นะครับซึ่งใน EP นี้นะครับเราจะมา EVO ตัวละคร 5 ดาว meta ตอนนี้เลยนะครับผมก็คือตัวละครอย่าง คุรามะนั่นเองนะครับผม ก็จะต้องไปทำตัวละคร4ดาวมาก่อนครับไอ้สัส แล้วก็ต้องมีอันนี้ผม Breeze Sphere แล้วก็ Shadow Sauce นะครับผม ทุกอย่างมาจาก Story 7 หมดเลยนะครับ อันนี้มาจาก Challenge 7 นะ แล้วก็ผีสายลุง3 แล้วก็ผีเขียวอีก 5 นะครับ พร้อมกับคิว500 นะครับผมคิวไป 14,000 นะ แล้วก็เงินอีก 5,000 นะครับกดอัพได้เลย นี่คุรามะ เชี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปลง story เอ้ยไม่ใช่เราไปลง Infinite ครับ เพื่อรีวิวตัวละครมันเลยดีกว่านะ โอเค ซึ่งผมลัดมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตัวมันติด meta นะ ผมก็เลยลัดมาก่อนเลยนะครับผม ตัว meta ต้องมาก่อนอยู่แล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครคุรามะนะครับผม ตัวละครที่เอาไว้สำหรับ ลง อะไรก็ตามนะครับ ที่ ยากๆ ตรงนี้จะรับจบนะครับทุกคน ก็ค่าวางอยู่ที่ 800 ซึ่งเป็นตัวละครต้นเกมนะครับ ซึ่ง ผมจะเล่นเป็นสาย speed นะครับ ส่วน buff ควรจะเป็น Corrupt กับ Genesis นะครับผม ไม่ควรเป็นอีโต้นะครับ เพราะผมไม่ชอบนะ อีโต้มันเอ๋อทุกคนมัน แต่อีโต้ต้นเกมดีนะทุกคน อีโต้เอาไปฆ่าต้นเกมได้ อันนี้คือดีนะต้น ซึ่งมันเหมาะ เอาจริง ผมคิดว่ามันก็น่าจะเหมาะนะถ้าเล่นกับต้นเกม แต่ผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ ผมรู้สึกผมอยากได้ Corrupted กับ Genesis มากกว่า แต่ผมเอียงไปทาง Corrupted นะ เพราะว่าผมอยากได้ละลายโล่ จะได้แบบ ลงไซเอาหนึ่งสบายสบายเลยไม่ต้องใช้โซโลอะไรเงี้ย แล้วก็จะเอาไปปั้นแอดเดสต่อ โอเค ซึ่ง key ของตัวมันอยู่ที่ท่านี้นะครับโยโคสวาปนั่นเองนะครับผม โอเค แต่ก่อนกดเนี่ย ผมจะอัพตัวละครก่อนนะครับผม โอเค อัพไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะทุกคน แค่ระยะเพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้น ตี ไวขึ้น แต่ บอกแล้วครับว่า key อยู่ที่ skill กดของมันนะ อันนี้คือ skill กดที่1นะครับ เอ๊ะ อันนี้คือ skill พื้นฐานนะ ก็ อันนี้ skill ตรงนี้ไว้สำหรับการเคลียร์มอนนะ เพราะว่า มันตีไว้ damage มันก็ค่อนข้างเยอะครับ มันสามารถเคลียร์ได้กว้างๆนะผม ในวงของมัน แต่ว่าระยะของมันเล็กนะ นี่ กว้างๆตรงนี้เลยนะทุกคน ต่อไปนะครับ มากดดูอ่ะ นี่ skill กดที่1นี่ โอ้อันนี้ผม ท่านี้ครับ เราจะตี แรงขึ้นระยะไกลขึ้นนะครับผม ซึ่งตัวนี้สามารถตีแอร์ได้นะครับทุกคน และระยะโคตรกว้าง ซึ่งมันดีมากกับการเล่นต้นเกมนะครับ ไอ้ท่านี้นะ ส่วน late game ผมคิดว่ามันก็โหด แต่ว่ามันจะ drop ผมรู้สึกว่ามันจะ drop ลงมานิดนึงนะ แต่ว่า late game เราสามารถเล่นท่านี้ได้นะทุกคน นี่ Full AOE นะครับผม แล้วดูท่ามัน อย่างแหลกอ่ะ อันนี้ท่าเนี้ย โอ้โห แต่ว่าท่านี้มันแอบ bug นิดนึงนะทุกคนตรงที่ว่า damage มันไม่ค่อยออกนะ แต่ท่ามันเท่มาก ดู วงอย่างกว้าง แต่ว่ามันจะตีช้าครับ แต่ว่า damage แรง อันนี้ไว้สำหรับเคลียร์มอน late game เลยนะ โหดมากทุกคน ต้นเกมเราสามารถเล่นตะปบตบตรงนี้ได้ เราสามารถเล่นเคลียร์มอนได้ด้วยท่านี้ครับทุกคน พออัพถึงขั้น2เรากดท่านี้เลยทันทีนะทุกคน เป็นการตีไฮบริด เอาไว้เล่นต้นถึงกลางนะครับผม พอเราหนึ่งตัวเนี่ย เอาไว้เลยตีแอร์ แล้วหาตัวที่2มานะครับ กดอัพไป2ขั้น แล้วก็ให้มันตี AOE แล้วก็กดอัพไปเลยนะ ให้มันตันไปเลยนะ ตัวที่มัน AOE อ่ะ พอตรงนี้เราไว้เคลียร์แอร์ แล้วก็ค่อยอัพมันมาทีหลังก็ได้นะทุกคน ก็ไฮบริด1 Full AOE 2นะทุกคน ตอนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ โอ้มันก็แพง เอามันแพงมากนะ 30,000 เอ้ย 70,000 เท่าไหร่วะ 70,000 70,000 เท่าไหร่วะ 2 75,000นะครับ ถือว่าตัวหนึ่งเนี่ยใช้ค่อนข้างแพงนะ แพงมากนะทุกคน ตัวละครแพงใช้ได้เลย ส่วน buff ผมว่า corrupt ก็น่าจะโอเคละ แต่ว่ามันตีหลายฮิต ผมคิดว่า แต่มันก็ corrupt ก็น่าจะโอเคกว่า พอเห็นไหม พอถึงช่วงหนึ่งเห็นไหม พอถึง late game อีโต้เราแทบไม่ได้ใช้เลยทุกคน เนี่ยเห็นไหม มันเป็นศูนย์ละ อีโต้มันไปแค่ต้นเกมอ่ะ ผมรู้สึกว่าตัวละครอย่างมันอ่ะ ผมว่ามันเล่นได้ ผมว่าเล่น late game จะเวอร์เวอร์หน่อย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคุรามะนะครับ เป็นตัวละครที่ โหดมากครับผม เป็นธาตุสีเขียวนะครับ ซึ่งเอาไว้ลงตบตัวสีฟ้าได้อย่างดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้ โอเค meta ประจำสีนะทุกคน ถ้าเราไม่นับพวกอันบราว นะครับ เรานับแค่พวกตัวละคร5ดาวนะครับผม ผมก็รู้สึกว่าถ้าเป็นสีม่วงเนี่ย ผมยังยกให้คิรัวเป็นอันดับหนึ่งของ meta อยู่นะ เพราะว่าคิรัวมันคือตัวแบกไง ไอ้พวกตัวที่มาใหม่ๆก็โหด แต่ว่ามันก็ แต่คิรัวมัน เฟกกว่าไง มันโหดกว่านะทุกคน อย่างไอตัวอะไรวะ ไอตัวอินุมากิมั้ง นั่นแหละนะ มันก็3สถานะใช่ไหมกด มีแข็ง มีเลือด มีเผาอะไรเงี้ย โอ้โห ถือว่าโหดมากนะครับ แต่มันอาจจะขัดกับคิรัวนะทุกคน ผมไม่รู้จะว่าแข็งกับสายฟ้ามันยังไงนะ มันสแต็กกันได้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจไม่อาจทราบได้นะครับทุกคน โอเค โอเคครับผม โหดสุดของสีเขียวก็จะเป็นคุรามะ โหดสุดของสีม่วงก็จะเป็น คิรัว โหดสุดของสีส้ม ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ ถ้าเราอิง ผมก็ไม่ค่อย ผมยังไม่ได้ลองดูอัปเดตนี้เลยนะว่าตัวสีส้มโหดแค่ไหน แต่ผมคิดว่าตัวละครที่น่าจะมาแน่ๆคือฟีเรนกับทัง นะครับ แต่ผมคิดว่าฟีเรนน่าจะยังโอเคกว่า แต่ว่าตัวละครสองตัวเนี้ยมันติดอย่างเดียวคือมันติด All Star ไง มันติด All Star ทั้งคู่แล้วผมแบบเครียดเลยว่าจะลง trial 3ยังไงดีนะแบบ มันติด All Star มันแบบโอ้โหเหี้ยแบบ ฟีเรนอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ทังนี่คือสิบโอ้โหมันวางได้4ตัวก็จริงแล้วมันก็คือติด All Star ไปด้วย แล้วมานี่แค่ตัวเดียวเลย ทำให้ผมไอ้ trial 3 X 3ผมก็เลยแบบคิดหนักอยู่นะว่าจะทำยังไงดี ส่วน trial 3 X 2ก็ใช้ตัวละครสีแดงอย่าง S นะครับ ถ้าเป็น meta แดงตอนนี้ก็จะเป็น S นะ โหดที่สุดผมไม่รู้นะครับทุกคน แต่คิดว่า S น่าจะเป็น number one ละ number one สำหรับตอนนี้นะ เพราะผมปั้น สีแดงไม่กี่ตัว ถ้าเป็นสีฟ้านะครับ ก็น่าจะเป็นซีกนะ ซีก เพราะว่าซีกมันโหดนะจริงอะ ผมไม่แน่ใจว่าสีฟ้ามีตัวแต่ผมคิดว่าสีน่าจะโหดสุดละ แต่ถ้ามีอันบาวก็ใช้อันบาวได้ผมมาคายนุ แอดเดส ไอตัวสไปเดอร์บอสที่เป็นสีเขียว แต่ผมไม่รู้นะว่าสไปเดอร์บอสเก่งไหมแล้วก็ ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ลืมละไอโกคุชิโบ สีม่วงแล้วก็ฟรีเซอร์สีส้มนะครับเอ๊ะหรือว่าเราเอาฟรีเซอร์ลงใช้ ผมไม่รู้นะอาจจะต้องไต่ทีระดับอาจจะเป็นแบบว่า ลง Act 2เอาฟรีเซอร์มาก่อนหรือแบบลง Act 1ฟาร์มเหรียญ Act 2อะไรเงี้ย แล้วค่อยไปลง Act 3เพื่อไปลงให้มัน อะไรสักอย่างนี่แหละ โอเคครับหลังจากที่เรารีวิวตัวละครเสร็จไปแล้วนะครับเราก็จะมา สุ่ม reroll กันนะครับผม ซึ่งตัวละครที่ผมจะสุ่มนะครับ แน่นอนว่าไม่กี่ทางนะเพราะว่ามันติด All Star อยู่นะครับ เดี๋ยว Act 3เนี่ยสีส้มใช่ไหมเดี๋ยวค่อยไปหาตัวใหม่แล้วกันเนาะ ไม่ก็เดี๋ยวเอาฟรีเซอร์ลองลงดูนะทุกคนผมจะไม่ เล่นตามสคริปต์ ของคนอื่นนะ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงอาจจะต้องเล่นแต่ว่าไปหาวิธีเอานะ กดผิดแต่ผมไม่แน่ใจว่าทั้งมันอยู่ตู้ไหนเดี๋ยวรอมาใหม่แล้วค่อยสุ่มแล้วกัน อยู่ตัวเองนะอีก15 นาทีก็จะเปลี่ยนละ อ๋อเป็นไรนี่ ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด37 reroll นะครับซึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามา ตัวอะไรดีวะทุกคน ตัวไหนดีวะทุกคน คุรามาแม่อ่ะแล้วกันเนาะ ผมอยากได้คอรัปเต็ดนะทุกคนผมก็จะกด ปูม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  จำเพจไม่เอา แบบ โอเคครับเหลืออีกหนึ่งงานนะครับที่ ดูว่าอันนี้จะได้อะไรครับไม่ต้องคิดหรอกครับเกลืออยู่แล้ว ไอ้ควายโอเคแล้วคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในวันนี้หมดแล้วครับบ๊ายบาย